เอส ซี เอ็ม ถือว่าเป็นบริษัทเครือข่าย มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยหกสิบ กว่ารายการ ธุรกิจแรกก็คือเป็นธุรกิจที่จำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายของเราในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค กลุ่มที่ contribute ยอดมากที่สุดก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเสริมอาหาร มีผลิตภัณฑ์สกินแคร์ ผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนตัว ผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือน ผลิตภัณฑ์เพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร และผลิตภัณฑ์สินค้าเทคโนโลยี เป็นพวกเครื่องทำน้ำแร่ เครื่องกรองน้ำต่างๆ ธุรกิจที่สอง เป็นธุรกิจในการจัดสัมมนา ส่งสินค้าผ่านตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศ ช่วยในเรื่องของการจัดสัมมนาการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในแต่ละประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายออกไปทั้งหมด หก ประเทศ นั่นก็คือเมียนมา สปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และก็สิงคโปร์ และธุรกิจที่สาม เป็นธุรกิจในเรื่องของโรงงานผลิต ซึ่งเราได้ backward integrate ลงทุนไป หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านเมื่อ สาม เดือนที่แล้วในการสร้างโรงงานผลิตที่ทันสมัย ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิจัยสินค้าออกมาต่างๆ เพื่อป้อนให้กับธุรกิจของเรา เท่ากับปัจจุบันนี้เรามีธุรกิจทั้งหมดอยู่ สาม ธุรกิจใน เอส ซี เอ็ม ของเราครับ ตัวผมเป็นแพทย์จบแพทยศาสตร์มาก็ทำงานใช้ทุนอยู่ในต่างจังหวัด และกลับมาเรียนต่อเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูก จนกระทั่งได้มีโอกาสออกไปทำงานในโรงพยาบาลต่างจังหวัด แล้วค้นพบว่าอาชีพแพทย์เป็นอาชีพที่เหนื่อย ไม่ค่อยมีเวลา จึงเปิดใจในการทำธุรกิจเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำธุรกิจอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบหก ปี จนเข้าใจปัจจัยแห่งความสำเร็จของธุรกิจนี้ว่าต้องทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ ต้องมีสินค้าที่ดี ต้องมีระบบพัฒนาคนที่แข็งแรง แต่ว่าผมไม่สามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้ จึงต้องย้ายบริษัทไปหลายบริษัท แต่สุดท้ายก็เจอปัญหาเดิมๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้บริหารที่ไม่เข้าใจธุรกิจ ไม่เข้าใจนักธุรกิจบริหารไม่เป็น รวมถึงไม่มีกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ หรือไม่มีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง จึงทำให้ธุรกิจนั้นมีปัญหาเกิดขึ้น ผมก็เกิดแรงบันดาลใจสูงสุดที่ต้องการสร้างโอกาสทางธุรกิจ โดยอาศัยความรู้ความเข้าใจของเราในการสร้างโอกาสทางธุรกิจที่เน้นความมั่นคงระยะยาว จนเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วจึงมีโอกาสก่อตั้งธุรกิจ เอส ซี เอ็ม ขึ้นมา โดยวางสิ่งที่เป็นคุณค่าของเราในการส่งมอบ สอง เรื่องสำคัญ นั่นก็คือการทำให้ผู้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เน้นในเรื่องของการป้องกันโรคดีกว่าปล่อยแล้วไปหาคุณหมอ และต้องทำการรักษาโรค นั่นคือการรักษาที่ปลายเหตุ อีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของการสร้างโอกาสทางธุรกิจ เพื่อทำให้ผู้คนที่อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่ลงทุนน้อยๆ เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ เอส ซี เอ็ม แล้วสามารถที่จะยกระดับความสำเร็จมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ถ้าเกิดเราต้องการสร้าง wellness แล้วก็ well-being community ชุมชนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ตั้งแต่สมัยเด็กก็รับจ้างกรีดยางส่งตัวเองเรียนนะพอเรียนปริญญาตรีก็เป็นบอยร้านอาหาร เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วเป็นกัปตันร้านอาหาร จนกระทั่งออกมาเป็น banker เป็น banker สถาบันถูกปิดก็ไปเป็นวิทยากรไปบริหารฝ่ายขาย จนเริ่มประสบความสำเร็จในวิชาชีพของการบริหารฝ่ายขาย ระหว่างที่เป็นลูกจ้างอยู่ก็คิดแต่ทำไงถึงหาเงินเพิ่มได้ เพราะเราเป็นเด็กยากจน ก็ทำมาสิบกว่าอาชีพไม่ว่าจะเป็นรับซื้อตลับหมึกขายประกันชีวิต จนไปถึงขั้นบริหารทีมประกันชีวิต แล้วก็มาทำธุรกิจเครือข่ายร่วมกับคุณหมอด้วย จนตำแหน่งงานความสำเร็จระดับสุดท้ายก่อนมาเปิดบริษัทเนี่ยเป็น sales director ของบริษัทเครือข่ายข้ามชาติบริษัทหนึ่ง แล้วถึงจังหวะที่ตกผลึกพอดีในส่วนของมุมมองกลยุทธ์การตลาดการบริหารจัดการ แล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องธุรกิจเครือข่าย และความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์พอเราเข้าใจเรื่องมนุษย์ดี ก็ถึงจังหวะบอกว่าเฮ้ย นี่มันได้เวลาของเพื่อนรักสองคนละที่จะมาเปิดบริษัท โดยเวลาเปิดเนี่ยก็ คิดถึงในระดับของ spiritual ว่าเฮ้ยถ้าเป็นเรื่องหาเงินเนี่ยหาอาชีพไหนก็ได้เปิดธุรกิจไหนก็ได้ แต่มีเฉพาะธุรกิจนี้เท่านั้นที่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณนั่นก็คือช่วยทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น เพราะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับผู้คน เราสอนคนเราให้กำลังใจคนเราใส่ energy ให้กับคน เราสร้าง belief ให้กับคนว่าเฮ้ยเขาสามารถสู้ชีวิตได้ เพราะเราเป็นต้นแบบเป็นนักสู้ผู้พิชิตมาแล้ว เขาเห็นเราเป็น role model แล้วจะเกิดแรงบันดาลใจ จนกระทั่งเกิดตั้งแต่เรื่องตั้งชื่อว่า successmore เอส ซี เอ็ม มาจาก successmore แล้วก็สโลแกนคือ inspiration for your being แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ นี่เป็นจุดตั้งต้น นั้นทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยทำเพื่อตอบโจทย์พันธกิจ พันธกิจของเราก็คือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหลักล้านคนให้เป็นจริง แล้วเราทำต่อเนื่องปีนี้ก็ทำมา ขึ้นปีที่แปดละ เอาตั้งแต่จุดแรกกันนะว่าการสร้างจุดเด่นนี้เกิดขึ้นได้จากความเข้าใจเรื่องของธุรกิจ และเข้าใจผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรา เราเอาประเด็นหลักก่อนว่าความเข้าใจธุรกิจเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า Key Success Factor ของธุรกิจมันคืออะไร เราอยู่ในธุรกิจ People Business คนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมี สาม กลุ่มหลักๆ หนึ่ง คือพนักงานของเรา สอง ก็คือกลุ่ม Partner นักธุรกิจช่วยขยาย network ให้กับเรา และ สาม คือกลุ่มลูกค้าของเรา นี่เวลาเราออกแบบเพื่อให้อาวุธของเราทรงพลังเนี่ยเราต้องออกแบบจากปลายทางสุดก็คือประสบการณ์ที่ happy ของลูกค้า แล้วไล่ตามลำดับความ happy ของนักธุรกิจของเรารวมถึงความ happy ของพนักงานของเรา การออกแบบพันธกิจตำแหน่งจุดวางของเรานะตำแหน่งจุดวางเราไม่ใช่วางแค่การซื้อขายสินค้า แต่เราวางว่าเราเป็นพลังแห่งชัยชนะของชีวิตมวลมนุษยชาติ เป็นพลังแห่งชัยชนะ เพราะชีวิตมนุษย์ส่วนใหญ่พ่ายแพ้ เราเป็นตัวแทนของพลังที่ใส่เข้าไป แล้วใส่เข้าไป ก็ออกแบบเครื่องมือให้เขาใช้คู่กับพลังนั้นด้วย โดยจุดเด่นเริ่มต้นตั้งแต่เอาความสามารถความรู้ของคุณหมอเนี่ยมาร่วมกับในเชิง Marketing ที่ผมมี และร่วมกับ อาร์ แอนด์ ดี ของ partner โรงงานของเรา เพื่อพัฒนาสินค้าที่มันคุณภาพตอบโจทย์แก้ปัญหาลูกค้าแบบโดนใจ แล้วก็ราคาคุ้มค่าเงินด้วยนะจากนั้นมีกระบวนการเกี่ยวกับการพัฒนาคนเป็นระดับ World Class อะเพราะของเราตั้งเป็นสถาบันชื่อว่า เอส แอล เอ Successmore Leadership Academy เป็นระบบพัฒนาคนตั้งแต่เรื่องนี้เลย Mindset Skill Set แล้วก็ Habit Set สร้างนิสัยอะไรต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับความรู้ความสามารถ แล้วก็มีความคิดในการนำพาชีวิตนำพาผู้คนไปแบบถูกต้อง เมื่อเรามีจุดเด่นสินค้ากับความเก่งเรื่องพัฒนาคนทำให้คนของเรามีพลังเนี่ยทำให้เราสร้างรากฐานที่เป็นจุดเด่นเพิ่มก็คือฐานสมาชิกที่มีอยู่หลายแสนคนนะนะเกือบ สองแสน คน ฐานสมาชิก แล้วก็เมื่อจุดเด่นตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันนำพาไปสู่จุดเด่นตัวต่อไปอีกก็คือแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของกลุ่มประเทศใน เอ อี ซี ซึ่งยอมรับแบรนด์เราไปทำตลาดเอง เราก็เหมือนกับว่าแต่งตั้งเขาเป็นตัวแทน เรา support เรื่องแบรนด์เรื่องระบบการบริหารและระบบของการพัฒนาคนจัดจัดเต็มให้เขา มันก็เป็นตลาดที่เติบโตขึ้น จนทุกวันนี้เป็น strong brand ของ เอ อี ซี ในทรงของอุตสาหกรรมนี้นะครับ นี่เป็นจุดเด่นของเราซึ่งเรียกว่าแข็งแรงมากๆในจุดเด่นที่ปรึกษาเนื่องจากเราคล้องเรียกว่าเชี่ยวชาญมองทะลุในเกมของธุรกิจนี้ เข้าใจทั้งการวางกลยุทธ์ในเชิงของแผนงาน การขับเคลื่อน การ drive people แล้วก็การพัฒนาคน รวมถึงระบบ back office ทั้งหลายที่มันรองรับเครือข่ายขนาดใหญ่ได้เนี่ยเราก็เอาความรู้นี้ transfer ไปให้เขา หลังจาก transfer แล้วเนี่ยก็ต้องมีการ follow up monitor กันต่อเนื่องต้องมีการ train มีการเติมอะไรอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเป็นที่มาของรายได้ที่เกิดจากสาขาตัวแทนต่างประเทศที่ซื้อแบรนด์ของเราไปทำธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องจ่ายไอ้ค่าบริหารจัดการค่าการให้คำปรึกษาพวกนี้แก่เรา
จริงๆ เรามีโรงงานผลิตเนี่ยเล็กๆเนี่ยเมื่อประมาณสัก สี่ ปีที่แล้ว แล้วก็ผลิตสินค้าเนี่ยป้อนให้กับธุรกิจของเราเนี่ยเพียงแค่ สอง รายการ แต่หลังจากที่คิดแล้วว่าเราควรที่จะต้องสร้างแบรนด์ของธุรกิจของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ก็คิดไปถึงในเรื่องของการ Backward Integrate ในการสร้างโรงงานผลิตที่ทันสมัย จึงเข้าลงทุนในธุรกิจโรงงานผลิตเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการสร้างโรงงาน แล้ว พร้อมที่จะ transfer เนี่ยสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สิบแปด เอส เค ยู เนี่ยมาผลิตในโรงงานแห่งนี้ สิ่งที่จะได้คืออะไรครับ ต่อไปเราก็จะมีศูนย์วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแกร่งนะครับในโรงงานของเรา ทีนี้วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกมาในอนาคตเนี่ยก็จะทำให้ expense หรือต้นทุนของเราต่ำลง เมื่อต้นทุนต่ำลงเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะมี profit เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นจาก expense ที่ลดน้อยลง บวกกับเมื่อต้นทุนที่ต่ำลงเนี่ยราคาสินค้าของเราเนี่ยในการจำหน่ายให้กับผู้บริโภค ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของเราเนี่ย มันก็จะต่ำลงด้วยทำให้เราสามารถรักษาฐานผู้บริโภคของเราได้เพิ่มมากขึ้น ในอนาคตเรามีโอกาสที่จะวิจัยพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพ และประเทศไทยเนี่ยกำลังเป็นประเทศที่เข้าสู่คนสูงอายุ เรียกว่า เราเป็น aging society ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมื่อเรามีโรงงานพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมาเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายขนาดใหญ่ของเรา
มันมีมุมมองในการก้าวเดินบริหารให้คุ้มค่าในเชิงของโรงงานเนี่ยจังหวะแรกการควบคุมกำกับในเรื่องของการผลิตสินค้าเนี่ยเราจะทำ cost efficiency ได้นะเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเนี่ยเมื่อโรงงานนี้รันไปสักพักหนึ่ง มีกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ใน industry แบบเดียวกันเราและสนใจสินค้าบางรายการที่ไม่ได้ทับซ้อนกับ เอส ซี เอ็ม ซึ่งปกติเขาต้องไปหาเจ้าอื่นผลิตอยู่แล้วเที่ยวนี้ก็มาผลิตที่ เอส ซี เอ็ม ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถ สร้างยอดธุรกิจแล้วก็เรื่องของ Profit กลับเข้ามาที่ เอส ซี เอ็ม ได้ด้วย
เป้าหมายในการเข้าตลาดเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการระดมทุนบางส่วนเนี่ยในการ ทำสองสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือการ ขยายสาขาของเรา ซึ่งก็จะดูว่าพื้นที่ไหนเนี่ยในประเทศไทยที่มีศักยภาพ ที่เรามีตัวแทนที่แข็งแรงด้วย แล้วเราสามารถขยาย สาขาเพิ่มมากขึ้น กอบกับเราใช้เงินทุนส่วนนี้ในการยกระดับสาขาของเราบางสาขาที่ก่อตั้งมาแล้ว หกเจ็ด ปี อาจจะต้องมีการ renovate ส่วนที่สองนี่ก็จะเป็นส่วนที่เราจะพัฒนาแอปพลิเคชันของเราเพิ่มมากขึ้น เพื่อทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้ในการที่จะดูแลผู้บริโภคของเราให้ดีขึ้น โดยที่แอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้สามารถที่จะดูในเรื่องของ Data Science ดูในเรื่อง Big Data เพื่อที่เราจะ tracking ดูแลผู้บริโภคของเรา เพื่อเราต้องการทำให้เกิด Customer Experience Management ที่ดี เพื่อทำให้ผู้บริโภคเกิดความประทับใจในทุก Contact Point ของเรา ส่วนที่สามเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียน การพัฒนาสินค้าที่เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องใช้เงินทุน การที่ธุรกิจเติบโตขึ้น การขายผ่านตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศที่มันเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เราก็ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน เท่ากับว่าเราต้องใช้ สาม ส่วนนะครับ จากเงินที่ระดมทุนได้จาก ไอ พี โอ เพื่อสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจ เอส ซี เอ็ม ของเรา
ตอนนี้เนี่ยการเข้าตลาดเนี่ยจุดสำคัญคือเพื่อ build ความเป็น strong brand เพื่อเราสามารถบุกขยายตลาดไปสู่เอเชียได้ อย่าง เอ อี ซี นี่เราบุกได้ละเลเวลนี้บุกได้ละ แต่ถ้าเป็นแบรนด์มหาชน listed อยู่ในตลาดเนี่ย ตลาดเอเชียก็จะยอมรับว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำ การเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส ซี เอ็ม ด้วยกัน โดยเฉพาะ partner นักธุรกิจของเราที่ร่วมกันก่อร่างสร้างบริษัทมารวมถึงพนักงานของเราเนี่ย มันก็จะมีส่วนของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจัดสรรให้พวกเขาเข้ามาเพื่อทำให้เกิด ความผูกพันความรักแบรนด์ และการที่มีกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามา support เนี่ย มันจะเป็น factor สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีกลุ่มคนที่เหนียวแน่นกับองค์กรในการสร้างการเติบโตนะครับ ถือว่าเป็นเป็นประเด็น และต่อไปนี้ positioning ของเราเนี่ย เราจะโปร่งใสเรื่องการบริหารจัดการนะ เป็นแบรนด์ชั้นนำและเวลา เผยแพร่ เพื่อขยายตลาดเนี่ย มันจะทำให้ผู้คนเปิดใจยอมรับได้ง่าย โดยไม่ต้องสงสัยเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงอีกแล้วนะครับ
เราจะเป็นธุรกิจที่มีทรงเติบโต เพื่อทำให้ธุรกิจของเรามีความมั่นคงระยะยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักลงทุนถ้ามาถือหุ้นของ เอส ซี เอ็ม ก็จะได้หุ้นที่มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะจากผลประกอบการที่ดีของเราจากความตั้งใจในการบริหารธุรกิจของเรานะครับ
ภาวะปัจจุบันทุกๆบริษัทในแต่ละอุตสาหกรรมมันก็อยู่ภาวะการแข่งขันที่รุนแรงทั้งนั้นแหละนะเราหลีกหนีข้อเท็จจริงนี้ไม่พ้นแต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่อยู่ที่ว่าแข่งขันรุนแรงหรือไม่รุนแรงประเด็นอยู่ที่ว่ามีความสามารถในการแข่งขันไหมซึ่งในส่วนของ เอส ซี เอ็ม เนี่ยตลาดนี้มันก็มีจุดแข็งที่โดดเด่นพอที่ทำให้คนรู้ว่าเลือก เอส ซี เอ็ม เพราะอะไรนะอย่างคนเวลาคนในตลาดนี้ที่จะเลือกเครื่องมือในการสร้างชีวิตเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ต้องการสร้างความสำเร็จแล้วยาวได้ไม่ต้องย้ายบ่อยๆนะไม่ต้องย้ายงานบ่อยๆย้ายธุรกิจบ่อยๆนะ เอส ซี เอ็ม จะเป็นทรงมั่นคงระยะยาวเขาดูจากอะไรดูจากสิ่งที่เราทำแบรนด์ที่เราสร้างออกไปเรื่องของการพัฒนาสินค้าที่หลากหลายคุณภาพดีราคาคุ้มค่าเงินกินแล้วได้ผลลัพธ์แก้ปัญหาให้เขาได้เรื่องของหลักสูตรพัฒนาเพื่อทำให้ตัวเขาเปลี่ยนยกระดับภาวะผู้นำเขาให้สูงขึ้นให้เขาสามารถมีพลังเอาชนะอุปสรรคปัญหาในชีวิตและในการขับเคลื่อนผู้คนไปด้วยกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอคนเราเปลี่ยนเป็นทางที่ดีขึ้นเก่งขึ้นมีภาวะผู้นำสูงขึ้นเนี่ยมันก็เป็นความยั่งยืนที่จะไปต่อได้อยู่แล้วถ้าคนชอบทรงยั่งยืนไม่อยากย้ายบ่อยๆแล้วเป็นคนที่เริ่มมีประสบการณ์มาระดับหนึ่งหลังจากที่ผิดพลาดในชีวิตมาเรื่องการเลือกธุรกิจก็จะมองเห็นว่าทรงแบบนี้ถ้ามีสินค้าดีมีระบบพัฒนาคนที่ดีแล้วก็มีระบบสร้างวัฒนธรรมองค์กรของการมีทีมเวิร์กที่ดี ดูแลกฎจรรยาบรรณในการอยู่ร่วมกันแบบถูกต้องนะเช่นส่งเสริมซึ่งกันและกัน cheer up กันไม่พูดลบคนอื่นแล้วก็ดูแลเรื่องของราคาสินค้าให้สมดุลให้เป็นราคาปกติซื้อขายในตลาดของเราเนี่ยเรารวมสิ่งนี้ด้วยกันพร้อมกับเรื่องของการจัดงาน recognize เขาการพัฒนาเครื่องมือดิจิตอลอย่างทุกวันนี้มันเป็น digital transformation เราก็ออกแบบเครื่องมือในการสื่อสารในการให้ผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าสามารถ contact แล้วก็ซื้อขายสินค้ากับเราได้แบบเหมือนบริษัททรงทันสมัยที่สู้ยุคของภาวะตลาดได้เมื่อสิ่งนี้ออกไปเราขยี้แบบซ้ำๆๆๆจนกระทั่ง มีผลลัพธ์ของคนหลายรุ่นแล้วเพราะเราเป็นธุรกิจปีที่แปดละมีคนสำเร็จเปลี่ยนชีวิตแล้วคนสำเร็จเปลี่ยนชีวิตมันมีทุกระดับเลยนะบางคนไม่จบป หก ด้วยซ้ำก็สามารถประสบความสำเร็จบางคนจบปริญญาตรีบางคนก็ถูก retire อะไรเนี่ยมาประสบความสำเร็จหมดไม่ว่าการศึกษาระดับไหนไม่ใช่เป็นตัวแปรแต่ตัวแปรสำคัญคือขอให้เข้ามาสู่ระบบแล้วก็เรียนรู้ความเป็นผู้ประกอบการให้ดีเพราะที่นี่เราเป็นโรงเรียนสอนผู้นำและผู้ประกอบการให้เราสามารถใช้สิ่งที่บริษัทเตรียมไว้เพื่อ support เขาไม่ว่าจะเป็นระบบงานสินค้า branding ที่เราส่งออกไปอย่างต่อเนื่องการเป็นมหาชนและการเข้า trade ในตลาดโอ้อันนี้เราเตรียมไว้หมดเลยให้เขาพร้อมกันขยายไปสู่โรงงานให้เห็นเป็นประจักษ์พยานแล้วอันนี้ชัวร์เลือกได้เลือกได้แล้วพอคนเลือกแล้วเราก็ทำให้ชีวิตเขาสำเร็จได้จริงนะนี่คือสิ่งที่เราใช้แข่งขัน โอกาสสองเรื่องที่ชัดๆเลยนะตอนนี้เนี่ยหนึ่งหลังจากโควิดสอนบทเรียนว่าเฮ้ย การมีรายได้ทางเดียวของชีวิตมันชักไม่ชัวร์เลยเว้ยนะอยู่ๆมันสามารถหายไปได้จากร้อยกลายเป็นศูนย์ได้
ครับ
ต้องมีบันไดหนีไฟของชีวิตนะมีมีแผนสำรองและแผนสำรองที่ดีที่สุดก็คือการมีโอกาสเลือกเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะใช้ สามพัน ก็เริ่มได้แล้วแล้วเป็นผู้ประกอบ สามพัน นี่สามารถทำรายได้หลายหมื่นต่อเดือนรวมถึงหลายแสนต่อเดือนได้อยู่ที่การเรียนรู้และทำตัวเองให้เก่งและความทุ่มเทของเรานะสุดท้ายก็สร้างชีวิตที่มีอิสรภาพได้จริงนะครับอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งนะเหตุผลที่สองโควิดทำให้คนเริ่มกังวลเรื่องสุขภาพเว้ยนะเฮ้ยต้องแข็งแรงด้วย ปกติอยู่ๆเราไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยบำรุงดูแลร่างกายเดี๋ยวนี้เริ่มมาตระหนักละบางคนบอกว่าไม่เป็นไรเมื่อก่อนเคยเก็บเงินใส่ตุ่มไว้แต่ตอนนี้ยอมควักออกมาซื้ออาหารเสริมกินบทเรียนรู้มันสอน mindset คนให้เปลี่ยนไปนะกับเหตุผลที่สามก็คือ aging society สังคมอาวุโส แล้วเขากำลังมีเงินก็ต้องดูแลสุขภาพ เพราะอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พร้อมกับแนวโน้มของการรักษาดูแลสุขภาพ สาธารณสุขในโลกเปลี่ยนไปละ เขาเริ่มมาดูแลที่ต้นน้ำ ต่อไปนี้เนี่ยการดูแลคนจะดูแลเจาะถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยนะ ว่าคนคนอย่างคุณแสบเนี่ยถ้าจะดูแลให้แข็งแรงนะ แปดสิบ ยังดูเหมือน ห้าสิบ เนี่ย ต้องต้องกินอะไร ต้องกินอะไร มันไปถึงแนวนี้แล้วนะ ไม่ใช่แนวป่วยแล้วไปฉีดยาละ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มส่งเสริมธุรกิจของ เอส ซี เอ็ม เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ